สวัสดีเพื่อนๆชาวฮีโร่ด้วยนะครับ วันนี้ด้วยความคันไม้คันมือ เราจะมาวิเคราะห์ ตัวละครและ rune ของ อันดับ หนึ่ง สอง สาม ในอารีนานะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยคือคุณกาดิเอเตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเช่นเคยกิลนี้เก่งมากกิลเก้าสิบสาม เอช อาร์ เอส นะครับ หรือว่ากิลพิธีนั่นเอง อ่าคุณกาดิเอเตอร์ ฮะ ปกติเขามีพระนะ ตอนนี้เปลี่ยนรูปแบบ
Darkness always penetrates the mind's weakness.
เปลี่ยนเป็น อ่าคิงอาร์เธอร์นะครับหกดาวเลเวลสี่สิบนะครับ เวกานอส เวกานอสนี่ตัวเด็ดเขาเลย ปกติเขาจะเล่นเป็นคีโอพัตตา แต่ตอนนี้เอาจอมโจรคิดมาแทนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่า
It's too early to give up.
เขาใส่ rune อะไรยังไง พลังนะครับ เอช พี อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน นะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน แสดงว่าใส่ rune โจมตีแน่นอน พลังป้องกัน เจ็ดพันสามร้อย นับว่าน้อยมากนะครับนะฮะพลังโจมตีเวทไม่ต้องสนใจอยู่แล้ว พลังป้องกันเวท หกพันเจ็ดร้อย อ่าเข้าไปดูนิดนึงแล้วกัน
Darkness always penetrates the mind's weakness.
rune rune แดงใส่เป็น เอช พี สูงสุดเพิ่ม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมไม่ใส่ rune เขียว ซึ่งจริงๆแล้ว rune เขียวเนี่ย อ่า rune เขียวเนี่ยมันสี่ดาวมันจะเพิ่ม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างแรกเลยอาจจะเป็นเหตุผลของการหายาก อย่างที่สองเนี่ย rune เขียวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมี อ่า rune เขียว เขาส่วนมากเขานิยมไปใส่เป็นพวก rune ดูดเลือดกัน เพราะว่า เอฟเฟกต์ของการดูดเลือดมีเฉพาะ rune เขียวเท่านั้นนะครับ นะ พลังโจมตี เก้าเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าดู rune เขียว พลังโจมตี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ้ย พลังโจมตี เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็น pure damage หรือเปล่า พลังโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ rune ฟ้า เอช พี สูงสุด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้น่าจะมาเหตุผลจากการหา rune มากกว่า เอช พี สูงสุด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะมาดู rune ใหญ่ พลังตี ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ดาวนะฮะ เอช พี สูงสุด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ แล้วก็พลังโจมตี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกว่าเป็น pure damage เลย ไม่มีดูดเลือดเลย เหตุผลที่ไม่มีดูดเลือด เพราะว่า ใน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 ด้านของการผ่านด่านนะ การ พี วี พี เนี่ยดูดเลือดแทบที่จะไม่จำเป็นเลย skill อัญเชิญของอาร์เธอร์เนี่ยครับ มี skill ฟื้นฟู ก็คือดูดเลือดนั่นแหละ ฟันดูดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การที่เราไม่ใส่ rune ดูดเลือดเลย ทำให้เราได้เปรียบในด้าน พี วี พี เพราะว่าในการ พี วี พี เนี่ยดูดเลือดแทบที่จะไม่มี แทบที่จะไม่มีผลเลย เพราะมันดูดน้อยมาก แต่คุณเอาไปใส่ เอช พี หรือเอาไปใส่อะไรเนี่ย ก็ ก็ได้เปรียบเยอะนะครับ เออ อ่ะมาดูเอ้าออกทำไมเนี่ยดูเวกานอสนิดนึงนะครับ
Darkness always penetrates the light.
เวกานอสใส่เป็น พลังโจมตีเวทนะครับโจมตีเวท
Not fall asleep.
โจมตีเวทนะฮะอันนี้ rune ราชันนะครับ rune ที่ drop มาจาก อ่าจบหอคอยดาหอคอยราชันชั้นสี่สิบนะฮะ เอาพลังโจมตีเวทกับพลังป้องกันเพิ่มนะครับมันจะเป็น rune สอง option นะพลังโจมตีเวท พลังโจมตีเวท สิบแปดเปอร์เซ็นต์ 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 น่าจะเป็นโจมตีเวททั้งตัวนะครับ นะเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นอะไรเกี่ยวกับเวทเนี่ยสีฟ้าจะบวกเยอะสุดถ้าเป็นอะไรโจมตีเกี่ยวกับกายภาพเนี่ยสีแดงจะบวกเยอะสุดถ้าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเลือดสีเขียวจะบวกเยอะสุดนะครับอย่าลืมนะฮะ อืมก็เท่ากับว่าเวกานอสเป็น pure โจมตีเวทอาร์เธอร์เป็น pure โจมตีเวทนะครับแล้วก็ไปดู จอมโจรคิดนะฮะ
Hey, nothing is impossible for me.
อืม โจมตีเวทโจมตีเวทโจมตีเวท โจมตีเวทหมดเลย นะครับอารูราชันโจมตีเวทเหมือนกันพลังป้องกันเพิ่ม และที่สำคัญตัวนี้ใส่สีดาวหมดเลย อ๋อสีแดงใส่เป็น เอช พี ครับเอามายืนนะครับ อืม นะฮะ โอเค นะครับ อ่ะ นะฮะวิเคราะห์ของคนแรกผ่านไป คิดง่ายๆเลยสามตัวนี้ เหยียบเขาให้ตาย เขาจะฮิวปล่อยเขาเราทำ damage ได้เยอะกว่านะครับไม่ใช้ตัวฮิวนะฮะ สำหรับคุณกาเดียเตอร์อ่ะไปดูอันดับสองกันเอเลียน เอเลียนมาในอาร์เธอร์โรบินฮูดและขงเบ้งครับนะฮะ
Will we be able to finish this war?
ดูที่ตัวแรกนะครับขงเบ้งขงเบ้งใส่เป็น rune เอช พี นะครับ พลังป้องกันสีฟ้าพลังป้องกัน ธรรมดายี่สิบสองอันพลังกันเวทอันหนึ่งนะฮะ rune ราชันใส่เป็นโจมตีเวทกับพลังป้องกัน เน้นไปที่เลือดกับ defense นะครับนะฮะเท่าที่ดู โอ้ <coughs> อืม นะฮะ เอ่อบอกก่อนว่าคงเบ้งเนี่ยเขาเด่นทางด้านของเวลาเขาโจมตีสามครั้ง แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะ จะโจมตีช้าเพราะงั้นถ้าเป็นการดวลกันหรือว่าเป็นการเสริมทัพอย่างสมมุติว่าบวกบวกกันอยู่แล้วขงเบ้งได้ยิงสามครั้งฝั่งตรงข้ามก็จะฟันช้าและเราก็จะได้เปรียบนะครับแล้วก็ ทีเด็ดของขงเบ้งเนี่ยอยู่ที่ skill สองคุ้มวิญญาณเนี่ย ลดความเร็วโจมตีศัตรู หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะมาก แล้วก็ยัง ทำให้ฝั่งเราเนี่ยไม่ติด stun ด้วยนะครับ skill แรกเป็น ลดป้องกันเวทของศัตรูนะครับ ก็จะ combo กับโรบินฮูด
Is there something you need me to take care of?
จะ combo กับโรบินฮูดโรบินฮูดน่าจะเป็น pure เวทนะครับน่าจะเป็น pure โจมตีเวท นะ เพราะว่าตัวผมก็ใส่เป็น pure โจมตีเวท โรบินฮูดเนี่ยยิงไกลอ๋อใส่พลังป้องกันมาด้วยนะครับ ใส่พลังป้องกันมาด้วยสองอันนะครับแล้วที่เหลือก็ใส่เป็นโจมตีเวทหมดนะฮะ พลังโจมตีเวทอยู่ที่ หมื่นสามพัน เอ่อโรบินฮูดเป็นตัวที่ ยิงสามทีแล้วเขา stun เขากระแทกนะครับขัดจังหวะเขาแล้วเป็นตัวที่ยิงไกลที่สุดในเกมและที่สำคัญ skill แรงมาก คีบ่อยง่ายคีบ่อยด้วยนะครับนะฮะ อ่ะมาดูอาร์เธอร์นิดนึง
Darkness always penetrates the mind's weakness.
อาร์เธอร์ใส่เป็นพลังป้องกัน เอช พี เอช พี พลังป้องกันทั้งหมด อ้อคนนี้มาอาร์เธอร์มาเป็นตัวแท้งนะครับนะฮะ ใส่เป็น pure defense นะครับ อ่า defense กับเลือดนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเอามายืนค้ำให้กับทางด้านของโรบินฮูดกับ เอ่อกับขงเบ้งนั่นเองนะฮะ อ่ะผ่านไปสองคนละ คลิปมันจะนานไปไหมเนี่ย มาดูคนที่สามกันนิดนึง คนที่สามเป็น อาร์เธอร์ขงเบ้งแล้วก็กวนอูนะครับ
Darkness always penetrates the mind's weaknesses.
กวนอูนี่ดูก็รู้เลยครับ pure โจมตีฮะ พลังโจมตีพลังโจมตี พลังโจมตีอันนี้อะไรอ่ะ rune น่าสนใจมาก อ๋อ rune ทองราชัน พลังโจมตีสิบแปดพลังป้องกันเวทยี่สิบสามโหดีเลยอ่ะ นะฮะ โอเค อ๋อ เอช พี สูงสุด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันหนึ่งนะครับที่เหลือเป็นพลังโจมตีหมดนะฮะ อ่ะมาดูขงเบ้งนิด
I can smell their foul stench.
หนึ่ง ขงเบ้งเป็นโจมตีเวท เอช พี สูงสุด เอช พี สูงสุด โจมตีเวท เอช พี สูงสุด เอช พี สูงสุด ส่วนมากแล้วตัวฮิวเขามักจะเน้นเลือดกัน ตัวผมก็โหดตัวฮิวก็เน้นเลือด เพราะว่ามันเอาไปใช้ผ่านด่านธรรมดาได้ด้วย
I feel an immense power.
พลังโจมตีนะครับอาร์เธอร์ โอ้ pure โจมตีครับ อ๋อดูดเลือดดูดเลือดลูกหนึ่ง ตัวผมก็ใส่ดูดเลือดนะครับเพราะว่าเอาไว้ผ่านด่านได้ อ๋อนี้ใส่เป็น rune ดูดเลือดนะครับ สีเขียวสี่อันเลยแล้วก็ rune ใหญ่อันหนึ่งนะฮะทำให้ผ่านด่านง่ายมากตัวนี้ แล้วที่เหลือเป็นโจมตีนะครับ อ่ะผ่านไป มาดูคนที่สี่ คนที่สี่
All the more work.
เป็นเจนัวมุซาชิและขงเบ้ง ครับ
Will we be able to finish this war?
มามาดู
Foul stench.
ขงเบ้งกันนิดหนึ่ง ขงเบ้งเป็นโจมตีเวทพลังป้องกัน เอช พี สูงสุด ลด skill cooldown พลังป้องกันพลังป้องกันเวทพลังป้องกันเวท พลังโจมตีเวทโจมตีเวท พลังป้องกันเวทเออค่อนข้างออกมาแนวมิกมิกนะฮะ
Justice is winning.
เอาจริงแล้วเนี่ยผมแอบรู้สึก ว่า อารีนาเกมนี้มีส่วนไม่ balance อยู่ตรงที่คุณสามารถเลือกที่จะเจอคนใหม่ได้เพราะงั้นเนี่ย คุณก็สามารถที่จะแอบ ไม่เจอคนเก่งอ่ะแล้วก็ชนะไปเรื่อยๆแล้วอยู่อันดับสูงๆได้ซึ่งตรงนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ จริงๆแล้วเวลาเราเจอคนเก่งเราควรจะได้แต้มเยอะ และถ้าเกิดเขาแพ้เขาควรจะแต้มลดอะไรอย่างนี้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยได้เฝ้าหน้าจอเพราะงั้นเนี่ย บางที จำนวนการสู้ของคนอื่นก็จะเยอะกว่านะครับ เจนัวเจนัวเป็นพลังป้องกันครับ เอาเน้นพลังป้องกันเลย มีดูด เอช พี กับ โดนสะท้อนลดลงนะครับโดนพวกอาร์เธอร์สะท้อนลดลงใส่โจมตีสองพันนะฮะออกแนวมิกมิกนะครับอ่ะมุซาชิ
All the more work.
ดูมุซาชินิดหนึ่ง เอช พี พลังโจมตีพลังโจมตี พลังโจมตี ดูดเลือดดูดเลือด เอช พี สูงสุดค่อนข้างใส่ออกเป็นมิกมิกนะครับเป็นพลังโจมตีดูดเลือดแล้วก็ เอช พี นะฮะ มุซาชิข้อดีของเขาฟันเร็วฟันคิง่าย แล้วก็ฟันเป็นวงกว้างนะครับข้อเสียก็คือนิ่มไปนิดนึงนั่นเอง ไปดูคนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เอช เอช หรือว่าคุกกี้นั่นเองนะฮะกิวนี้เก่งอีกแล้วนะครับกิวเดิมนะเอาไม่ใช่ เอช เอช คนละอันกันเหรอ เอช ดีลัมเพจเหรอ ไอ้คุกกี้มันชื่ออะไรวะ เอาคนละคนกันเหรออ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
I feel an immense power.
คนนี้เนี่ย เป็นเน้นพลังป้องกันครับ เป็นกวนอูที่ไม่ได้เน้นพลังโจมตีนะครับดูตรงนี้ก็รู้เลยนะฮะ อ่ะครับไปดูนิดนึง กวนอูเป็นตัว เป็นตัว เอ่อเป็นตัวโจมตีกายภาพ ที่ดีที่สุดในแพทนี้นะครับส่วนตัวผมมองว่าดีกว่าอาร์เธอร์แล้วก็ดีกว่าโจนาอาร์คด้วยซ้ำนะ เป็นตัวที่ฟันแรงฟันขีดีสุดพลังป้องกันพลังป้องกัน พลังโจมตีเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันเวทนะครับ พลังโจมตีพลังโจมตี อัตราดูดซับดูดเลือดพลังป้องกันพลังป้องกัน ลังป้องกัน ป้องกัน ป้องกัน พลังป้องกันทั้งหมดนะครับเน้นไปที่พลังป้องกันนะครับ มาเรีย
I'll do my share of work.
อย่ามองข้ามตัวนี้นะครับตัวนี้ใน พี วี พี เก่งมากหลายคนบอกว่ามาเรียนี่ stat ไม่ดีเลยทำไมคนนิยมใช้มาเรียเป็นตัวเดียวในเกมที่มี heal สอง skill ครับ พลังป้องกันพลังป้องกัน เอช พี สูงสุดพลังป้องกัน เอช พี สูงสุด เน้นไปที่พลังป้องกันกับกับเลือดนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าทำให้ตัวเองฮิวแรงด้วยและที่สำคัญเนี่ย เเวลาผ่านด่านเวลาเจอบอสอะไรอย่างเงี้ยยืนแทงได้ยืนแทงรอรอ cooldown heal ได้ แล้วก็เวกานอส
They are
เวกานอส
living nightmare.
พลังป้องกันพลังโจมตีเวท
Not fall asleep.
พลังโจมตีเวท เน้นไปที่พลังโจมตีเวทครับนะครับก็มีดูดเลือดเม็ดหนึ่ง โจมตีเวทโจมตีเวท ดูดเลือด ดูดเลือดอารุณใหญ่เป็นไรรุนใหญ่เป็นโจมตีเวทนะครับ อ่ะได้เห็นห้าอันดับไปแล้วนะครับ ก็ meta game ของตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่พลังโจมตีกับพลังโจมตีเวทอยู่ดีนะครับตัวโจมตีก็อัดโจมตีไปเลยตัวเวทก็อัดโจมตีเวทไปเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมี patch ที่แบบเป็น พี วี พี real time คือมันจะไม่ได้เป็นสามตัวสู้อย่างนี้ละมันจะเป็นเหมือนที่เราเล่นตอนผ่านด่านก็คือ เป็นตัวเดียวแล้วกดสับเปลี่ยนสับไปสับมานะครับ meta game ตอนนั้นก็น่าจะเปลี่ยนอีกทีหนึ่งเพราะว่าพลังโจมตีอย่างเดียวอาจจะสับตัวไม่ทันก็ได้ยังไงเดี๋ยวถึงตอนนั้นเราค่อยไปวิเคราะห์กันอีกทีละกันนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าครับนะฮะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้บ้างกด subscribe ให้บ้างนะครับ อยากรู้ อะไรเกี่ยวกับเกม Hero อยากให้วิจัยอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับสวัสดีครับ